สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับพวกเราค่ะในรายการ Ideal Kidz Play Time เย้นะคะสำหรับรายการนี้ค่ะเราก็จะมาแนะนำเนาะของเล่นค่ะรวมไปถึงนะกิจกรรมต่างๆเนาะที่จะให้เด็กๆเนี่ยเอาไปทำนะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์กับน้องๆมากๆเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันดีกว่าวันนี้ค่ะ Teacher เตยนะคะเนาะขออนุญาตแนะนำตัวก่อน Teacher เตยค่ะ
Teacher กิฟค่ะ
Teacher โอค่ะ ค่ะค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำก่อนละกันเนาะสำหรับเจ้าเกมที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ มีชื่อว่าอะไรนะคะ Teacher โอ
Geistes Blitz.
ว้าวลองมาออกเสียงพร้อมกันดีกว่า one two three
Geistes Blitz.
บ่ใช่เด้อมันต้องเป็น Geistes Blitz
ทำไมถึงออกเสียงยากขนาดนี้คะ Teacher โอ
มันเป็นภาษาเยอรมันค่ะ แปลว่าผีค่ะ
เห็นอยู่นะคะ มีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะ กล่องอันนี้ค่ะดูเป็นสีเข้มๆ ส่วนอันนี้ดูเป็นสีอ่อนๆ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ แถมยังมีเขียน สองจุดศูนย์ ด้วย มันต่างกันยังไงคะ Teacher โอ
อันนี้นะคะเป็นรุ่นแรกนะคะ ก็เลยเป็นผู้ชายค่ะ แต่ตอนหลังนะคะเขาก็ออกเวอร์ชันสองมาค่ะ ออกมาเป็นผู้หญิงค่ะ
โอเค งั้นเราไม่เสียเวลาไปทดลองเล่นกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่าว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่า มามาดูกันเลยค่ะ ว้าว อันนี้จะเป็นของผู้ชายนะคะ นะคะ อันแรกเนาะ มีการ์ดค่ะ อันนี้มีการ์ด
ของผู้หญิงก็มีค่ะ
ผีสีขาวนะคะ แบบนี้เนาะ
ของผู้หญิงก็มี ของผู้หญิงก็มี ไหนดูซิ
หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ
หนึ่งสองสาม White ghost ต่อมาค่ะเนาะเอาอันที่เป็นอันนี้ก่อนละกันสีแดงค่ะ ของผู้ชายค่ะจะเป็นโซฟาค่ะแบบนี้เนาะค่ะโซฟาค่ะในภาษาอังกฤษนะคะเรามาออกเสียงพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
Red couch
นะคะนี่ค่ะ
แต่ของผู้หญิงนะคะไม่เหมือนกันนะคะของผู้หญิงนะคะเป็น red towel ก็คือเป็นผ้าเช็ดตัวสีแดงนั่นเอง
โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เริ่มเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเป็นสี gray นะคะ อันนี้จะเป็นหนูสีเทานั่นเองเนาะออกเสียงพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
Gray mouse
โอเค
ส่วนของผู้หญิงนะคะของเราจะเป็นอุ้ยอันนี้นะคะเป็นกล่องเหลี่ยมๆอย่างนี้นะคะที่เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ เราเรียกว่า gray bathtub gray bathtub หรือถ้าออกเป็นแบบอังกฤษก็คือเรียกว่า gray bathtub
ต่อมาค่ะเป็นสี น้ำเงินค่ะแบบนี้เลยเนาะอันนี้ของผู้ชายค่ะเขาจะเป็นหนังสือเนาะเป็น blue book นะคะ blue book
อืมแต่ของผู้หญิงนะคะนี่เลยค่ะ blue hairbrush.
ว้าว
Blue brush.
อยากจะลืมมาหวีหน่อยนะคะนี่ชิ้นสุดท้ายในกล่องของผู้ชายค่ะจะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะนะเป็น green bottle นะคะ green bottle
อืมส่วนของผู้หญิงค่ะเป็นพี่กบอ่าเป็น green frog.
Yeah.
Green frog.
โอเค มาโหวตกันดีกว่าค่ะว่าเราเนี่ยอยากเล่นของผู้ชายหรือว่าของผู้หญิงมากกว่าคะ
ขอผู้ชายแล้วกันค่ะออกเสียงง่ายกว่า
เอาไอ้ให้ teacher โอเลือกก่อนค่ะ teacher โอเลือกอะไรดีคะ
อ่าที่โชว์เรื่องของผู้หญิงกันแล้วกันค่ะ
teacher เตยตัดสินใจเลยละกัน
พี่เตย
งั้น teacher เตยขอเลือก ผู้ชายค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นแล้วก็รวมไปถึงกติกากันค่ะ สำหรับเกมนี้เนาะน้องๆนะคะ อายุตั้งแต่ แปด ขวบหรือว่าต่ำกว่านั้นก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะคะ ส่วนจำนวนคนในการเล่นเกมนี้เนาะก็ได้ตั้งแต่ สองถึงแปด คนค่ะนะคะสำหรับเวลาในการเล่นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ประมาณนี้เนาะเราจะต้องเซตอุปกรณ์ค่ะให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนเลยนะคะเนาะการที่เราเซตอุปกรณ์เป็นวงกลมค่ะ เพื่อจะได้แฟร์กับทุกๆฝ่ายนะคะ เวลาเราหยิบเสร็จแล้วเนาะก็จะต้องวางเอาไว้ที่เดิมด้วยนะคะ เราจะมาดูการ์ดกันค่ะ การ์ดของเรามีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ การ์ดแบบนี้นะคะ การ์ดที่มีของเหมือนในภาพนะคะ ส่วนการ์ดแบบที่สองค่ะ เป็นการ์ดค่ะที่ไม่มีของและไม่มีสีเหมือนในภาพนะคะ การ์ดแบบแรกค่ะ การ์ดที่มีของเหมือนในภาพเนาะ เราจะต้องเลือกหยิบของชิ้นนั้นๆค่ะ นะคะ แล้ววางไว้ที่เดิม และเราจะได้
การไปนี้ไป
การ์ดใบนั้นไปนะคะ ส่วนแบบที่สองค่ะ การ์ดที่ไม่มีภาพและไม่มีสีค่ะ เราจะต้องเลือกนะคะของค่ะที่ไม่มีทั้งไม่มีทั้งสี แล้วก็ไม่มีทั้งภาพอยู่ในนั้นเนาะ ในนี้ค่ะก็คือ
เจ้าหนู
เจ้าหนูนั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะ คนที่ตอบคนที่หยิบไปก่อนนะคะ เป็นคนแรกก็จะได้การ์ดใบนั้นไป นะกรณีที่เราเปิดการ์ดออกมาแล้วค่ะ มีภาพเหมือนจริงเนาะนะคะ อยู่ในภาพให้ teacher โอหยิบนิดหนึ่งเป็น green bottle นะคะ หรือว่าขวดสีเขียวค่ะ teacher เตยค่ะ เลือกโซฟาสีแดงซึ่งไม่มีอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ teacher โอจะได้การ์ดใบนี้ไปนะคะ แล้ว teacher เตยค่ะ ซึ่งหยิบอันนี้ผิดนะคะ จะต้องสูญเสียการ์ดของ teacher เตยให้กับ teacher โอไปด้วย
เย้
โอ้ เศร้าเลยนะคะ โอเค เท่านี้เด็กๆก็จะพร้อมเล่นเกมแล้วค่ะ
ไปเล
เล่นดีกว่า
ย
เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ อื
ใช่ไหมเนี่ย
ใช
ใช่
เพราะว่าไม่มีทางสีเทาและไม่มีทางเจ้าหนู
นี่ ชุบปุ๊บอ่ะในกรณีที่เราหยิบพร้อมกันค่ะเนาะนะคะ
โอ้
แบบนี้ทาง teacher เตย teacher โอค่ะ ต้องทำการเป่ายิงฉุบกันนะคะ หรือว่า rock paper scissors shoot
Paper scissors Rock paper scissors shoot.
เย้
โอเค
แบบนี้teacher เตยชนะได้การ์ดมานะคะโอเค ไปต่อเลยค่ะ อืม อ่า
เอ้ย
ไปค่ะโชว์ด้วยด้วย
อ๋อเนี่ยคนเลย
ว้าว ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
โอเคไปต่อเป็นขวดสีเขียวนะคะ
เฮ้ย
คุณชื่อตัวนี้แพ้มะนาวเลยมา
โอ้
ว้าว
อ่าเรามาเพิ่มความ advance กันนิดนึงกันดีกว่า
ยังไงดีคะที่โช
อ่า
ว้าวแค่นี้ก็ยากแล้ว
เราสามารถที่จะฝึกภาษาอังกฤษผ่านการเล่นเกมนี้ได้ด้วยนะคะ เด็กๆจะต้องเรียกสิ่งที่หยิบอ่าอย่างในไหนรูปนี้สิเด็กๆต้องหยิบอะไรนะ
Gray
Gray mouse
อ่าเด็กๆก็ต้องพูดเลยค่ะ ว่า
Gray mouse
gray mouse ใช่
โอ้โห
โอ้ยอันนี้เป็นการเพิ่มความยากขึ้นมานะคะ
ตะกี้ตะกี้ก็จะไม่ทันแล้วนะ
เออ
จะทำได้หรือเปล่าเนี่ย
อ่าให้คะแนนนี้กับพี่สกิปเลยค่ะ
เย้ โอเคไปค่ะเราลองเพิ่มระดับความยากกันดูค่ะ
White ghost ตะกี้อย่างเดียวค่ะตะกี้ค่ะ
ใช่
ไปค่ะลูกลูกลูก
ลูกลูกลูก
อู้
Gray mouse
yes and white ghost โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นเนาะค่ะสำหรับวิธีการนับคะแนนของเรานะคะ เราจะมาดูที่จำนวนการ์ดของเรากันค่ะว่าใครเนี่ยมีจำนวนการ์ดที่มากที่สุดนะคะ มาลองนับกันดูดีกว่านะคะจะแอบไปนับก่อนแล้วกัน โอ้โห
มากน้อยไม่สำคัญค่ะสำคัญว่าเราได้ฝึก สมาธิแล้วก็ฝึกคิดค่ะ
ฉันเก็บได้สิบค่ะ
อืม teacher เตย ห้าค่ะ
พี่โชก็มากกว่าสิบค่ะ
สำหรับเกมนี้นะคะ น้องๆก็สามารถฝึกทั้งสมาธิแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะท่านผู้ปกครองหรือว่าน้องๆคนไหนนะ สนใจนะ เกมสนุกๆแบบนี้นะคะ สามารถค่ะเนาะสั่งซื้อได้นะคะที่นะคะ ไลน์ แอดด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าจะติดตาม Facebook หรือว่านะคะเป็นช่อง YouTube ของเราก็ได้นะเอาละค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ทางโรงเรียน Ideal Kidz นะคะ มีมาให้กับทุกคนนะคะ
เย้คราวหน้ามาเล่นเกมกันใหม่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ